ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่เพ่ย ทำอาหารง่ายๆสไตล์ครัวแม่เพ่ย วันนี้แม่เพ่ยขอนำเสนอเมนูลาบทอดนะคะ ส่วนผสมก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนั้นก็มีไม่เยอะเลยค่ะ เครื่องปรุงง่ายๆที่หาได้ในครัวของเรานั่นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ อันดับแรกก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ หมูสับขอเป็นหมูสับที่มันน้อยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาแม่เพ่ยใช้เป็นน้ำปลาอย่างดีนะคะ พริกค่ะ ข้าวคั่วค่ะ รสดีค่ะ มะนาวค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อย ส่วนผสมไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อยู่ที่ความชอบว่าเราชอบรสชาติไหน แต่แม่เพ่ยแนะนำว่าการที่ทำลาบทอดนะคะ ขอให้เป็นเครื่องปรุงที่ค่อนข้างจะออกเข้มไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ส่วนผสมลงไปอีกเยอะเลยค่ะ ขยำขยำเลยค่ะ ให้เครื่องปรุงมันเข้าไปในตัวเนื้อหมูเลยนะคะ ขยำขยำไปเลยค่ะ ขยำขยำเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้าที่แล้วใส่หอมแดงซอยลงไปนะคะ ใบมะกรูดซอยค่ะ พริกซอยค่ะ แล้วก็หอมซอยค่ะ หอมก็จะมีต้นหอม ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีไทยค่ะ แล้วก็ขยำขยำส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอส่วนผสมได้ที่แล้วใส่เป็นแป้งทอดกรอบลงไปนะคะ จะใช้เป็นแป้งโกกิหรือแป้งอย่างอื่นก็ได้นะคะ ขยำขยำให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งนะคะ เข้าซึมเข้าไปในตัวเนื้อหมูแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ เวลาที่เราเอาลงไปทอดในกระทะร้อนๆนะคะ ตัวเนื้อหมูก็จะได้ไม่แตกค่ะ เพราะว่าแป้งเป็นตัวประสาน ไม่ให้เนื้อหมูที่จับตัวกันเป็นก้อนแตกกระจายค่ะ เวลาเราทอด อันนี้ส่วนผสมได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่เพ่ยจะพาไปปั้นเป็นก้อนกลมๆเพื่อเอาไปทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นกันเลยนะคะ เริ่มจากปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆค่ะ ที่ต้องปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะคะ เพื่อให้เวลาที่เราเอาลาบหมูลงไปทอดนะคะ มันจะได้สุกทั่วถึงข้างในค่ะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันเลยนะคะ หย่อนลงไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอทอดนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่าเนื้อหมูนะคะ จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ เป็นสีเหลืองทองค่ะ ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ